ลูกเพจขออภัยที่ต้องมาใหม่
หลุดนิดหน่อยขัดข้องทางเทคนิคนิด่หน่อย
ใช ลูกเพจขออภัยนะคะ ที่ต้องมาขึ้นใหม่เพราะว่าขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงก็คือเมื่อกี้ขึ้นหาย แต่ว่าอันนี้เรา มาใหม่แล้วนะคะ โอเค พี่ขวัญก็คือเป็นเบลไลฟ์ในการทดลองให้ก่อนใช่ป่ะ
มา
แล้วก็เดี๋ยว
เหมือนเดิม
ก็คืออัดคลิปเพิ่มถูกไหมเป็น 2 รอบได้
ได้ใช่
ได้ค่ะได้ สวัสดีค่ะ
สาธิตอยากไม่สาธิตอยากสาธิตตอนเป็นคลิปไปเลยเอาคลิปลงไปเลย
อ๋อคลิปลงไปเลยก็คือเป็นไลฟ์ลงเหรอ
ใช่ทำเป็นคลิป ใช่ทำเป็นคลิปใหม่เขา
อ๋อเป็นคลิปใหม่ได้ก็เดี๋ยวเบล
อันนี้ก็คือ
สาธิตในไลฟ์รอบนึงแล้วเบลก็ลงไลฟ์เสร็จแล้วเบลก็มาสาธิตเป็นคลิปให้น้องถ่ายอีกรอบนึง
ไม่ เอาในไลฟ์
อ๋อโอเคได้
งั้นก็ไลฟ์อธิบายข้อมูลอีกรอบหนึ่งแล้วลงค่ะ
อธิบายข้อมูลโอเคได้ ได้ค่ะ
คร่าวๆมาเดี๋ยวพี่ทำให้แล้วให้น้องเบลทำให้ดูหน่อยเนาะให้ลูกเพจดูหน่อย
ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ถือให้
เดี๋ยวหนูสลับกล้องไงวะ
<laughs> นะคะ อ่า
เป็นวิธีหรือว่าให้ดูเป็นข้อความ
อ่า อ่า สลับกล้องไงนะลืม อ่ะ
อันนี้ให้เบลเห็น
ต้องใช้นิ้วเธอ
ให้เห็น SMS นะคะหรือว่า
มาให้เห็นแบบเมื่อกี้เลยน้องเบล
อันนี้ พรุ่งนี้นะวันที่ 20พรุ่งนี้วันที่20ก็คือคนที่ได้
พรุ่งนี้นะ
SMS ตัวเนี้ยก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยซึ่งพอกดเข้าไปที่ลิงก์อ่ะมันจะขึ้นเป็นแบบนี้อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูนะ
อ่า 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 เรามาช่องนี้เรามาช่องนี้ <laughs> เขาเริ่มเซเว่นเขาขายดี
โอเค พอกดที่ไปที่ลิงก์เมื่อกี้ปุ๊บ
อืม
มันจะขึ้นเป็นตัว M คูปองแบบนี้
อ๋อหน้าตาก็คือชัดเจนเนาะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง ใช่อันนี้ลูกเพจใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่านี้มันเป็นตัวอย่างที่ทำเอามาไว้ให้ดู
<laughs> ตัวอย่างค่ะเอาไปสแกนก็ไม่ได้นะคะค่ะ
ใช่ที่สำคัญในสิ่งที่ลูกเพจจะต้องดูก็คือวันหมดอายุว่าวันหมดอายุวันที่เท่าไหร่ นะคะเห็นไหม
อ๋อนี่เลยชัดเจน
31 สิงหาพรุ่งนี้ลูกเพจได้ปุ๊บแม่แม่ได้ปุ๊บรีบมาเลยเซเว่นแตกแน่
เออ ค่ะอืม
และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่
ค่ะ
ห้ามลืมเลยเด็ดขาดก็คือสิ่งที่แม่แม่ได้เนี่ยจะเป็นโฟร์โมสรสจืดขนาด4
อืม
1แพ็คที่เป็น4กล่อง
อื
ที่เป็นขนาดบรรจุ180
ม
ml นะคะไม่ใช่เป็นไซส์อื่นนะเป็นไซส์นี้นะคะ
อืม อืม
ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ย ใน SMS เนี่ยคือแม่ๆจะได้3 SMS ถูกไหมคะ 3 SMS ก็คือแม่ๆก็คือได้รับ3แพ็ค
อืม ค่ะ
แม่ๆจะมาแลกทีเดียวเลย
ค่ะ
3อันก็ได้3อันก็จะได้3แพ็ค
แต่ว่ามาแลกทีเดียวก็สะดวกหรืออยากจะมาแลกทีละแพ็คก็ได้
ใช่แต่อยากให้มันหมดอายุเพราะถ้าหมดอายุคือ
อืม ไม่ได้อดได้
ไม่ได้เลยใช่อดได้เลยวิธีการง่ายๆก็นำเนี่ยมาเซเว่นปุ๊บสมมติเราเป็นพนักงานเซเว่นสมมตินะ
อ่า อ่า
มีแม่ๆมายื่นมาให้ปุ๊บเราก็ตึ๊ดสแกนมันก็จะขึ้นว่าคูปองถูกใช้แล้ว
อ่า อ่า อืม
ก็เดินไปหยิบนม
ค่ะ
เดินไปหยิบนม
เอ๊ะช่องนมนี่ช่องนี้เดินหยิบนม
เชลฟ์นมอยู่ช่องนี้ ก็เดินไปหยิบโฟร์โมส สมมุติว่าเบลอยากได้หมดเลยเบลก็สแกน30
อ่า วิวก็เดี๋ยวก็หยิบไปเลยสามกล่อง
ใช่ก็หยิบไปเลย3กล่อง
เออ
อย่าหยิบเกินนะถ้าหยิบกล่องที่4จ่ายตังค์เองนะ
เออ <laughs>
ตัวนี้เท่านั้นนะขนาด
รส
180รสจืด
รสจืดรสจืดก็จะเป็นรสที่เด็กๆกินอยู่แล้ว
ใช่คืออย่างนี้มีคนถามมาหลายคำถามว่าทำไมให้แต่รสจืดคือแบบนี้ค่ะลูกเพจ
อ่า
คือรสจืดเนี่ยมันเป็นรสกลางๆมันเป็นแบบกลางๆที่ทุกคนสามารถทานได้คืออย่างบางคนไม่ชอบช็อกโกแลตไม่ชอบสตรอเบอรี่
ใช่ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยคือรสจืดเนี่ยกลางสุดแล้วก็เหมือนเราเวลาเราทำอาหารน่ะรสชาติกลางๆพอดีพอดีก็โอเคที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ เนี่ย
ขนาดนี้นะขนาดนี้
หยิบไปสามแพ็คอะสมมติจะใช้ทีเดียวก็หยิบสามแพ็ค
ค่ะ หยิบ 3แพ็คไปเลยเสร็จปุ๊บก็สแกนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านไปใช้ได้เลยแต่สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกเอาไว้ก็คือว่าตัวข้อมูลที่เป็น
แล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์ อ่า อ่า
e-คูปองอ่ะห้ามโพสต์ห้ามแชร์ลิงก์โดยเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะมีผู้ไม่หวังดีหรือผู้ที่เขา
ค่ะ อืม
ลงทะเบียนมาเราไม่ได้เขาอาจจะแอบอ้างเอาไปก็ได้นะคะหรือถ้าแม่ๆสมมุตินะหากแม่ๆติดโควิดหรือกักตัวอยู่มาเองไม่ได้ก็ให้สามี
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
ให้คนในครอบครัวให้ญาติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาแทนได้คือเราไม่ได้ฟิกเพียงแต่ว่าเราต้องมีคูปองเท่านั้นเอง
เออ
เท่านั้นซึ่งมันจะมีทั้งหมดใช่
ง่ายๆนะจริงๆแล้วอ่ะอ่า
เหมือนเปิดลงทะเบียนไป 3,000 สิทธิ์นะคะ
อ่า
3,000 สิทธิ์แล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะโฟร์โมสอ่ะเขาให้นมมาทั้งหมด 18,400 แพ็ค
อืม
ถ้าเบลลองเอาราคาอันนี้จริงๆราคา
อืม
40 บาท
อ่ะ 40 บาท
แล้วคูณกับ 18,400 แพ็คมันจะประมาณ 700,000 กว่าบาทก็คือเกือบ
โห
1 ล้านเลยนะ
อ๋อโหโปรโมทโปรโมทโปรโมท่เต็มที่มาก
บอกเลยนะว่าเกือบ 1 ล้านใช แล้วก็คาดว่าน่าจะเปิดได้อีกหลายเฟสเลยทีเดียวเบลมั่นืใจ
อ ม อันนี้คือเฟสแรกก่อนเป็นช่วงเฟสแรกเลยอันเนี้ย
จริงๆอ่ะอันนี้คือเฟสที่2 เฟสที่ 2
เฟสที่สองของนมแต่เฟสแรกของโฟร์โมส
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ถูกต้องเพราะว่าโฟร์โมสเขาก็จะมีการสนับสนุนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
โอเค ถ้าเกิดใครยังสงสัยเดี๋ยวเบลจะอัดคลิปเป็นคลิปไปให้เป็นคลิปวิธีขั้นตอนการทำทุกอย่างไว้ให้ลงในเพจสามารถติดตามได้ที่เพจอีจันเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่อ้อจริงๆอ่ะสาขาที่แม่ๆจะไปอ่ะก็ไปสาขาใกล้ๆบ้านนะคะแต่ว่ามันจะมีสาขาทั้งหมด
อืม อืม
ที่มันจะมีบางสาขาที่ไม่ได้เข้าร่วมในโครงการจะมีทั้งหมด76สาขาที่ไม่ได้เข้าร่วมเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ในเพจ
ค่ะ จ้ะ
เบลลงไปแล้วเรียบร้อย อ่านได้เลยเมื่อเช้านี้ลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ76สาขาที่ไม่ได้เข้าร่วมซึ่งส่วนใหญ่อะมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
เช่นสนามบิน
เออ
อย่างเงี้ยไม่ได้ดอนเมืองสุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมอชิดแบบเนี้ยค่ะไม่เข้าร่วม
เออ แต่ว่าเซเว่นทั่วไปอะได้เซเว่นทั่วไปเนี่ย
ได้อย่างเงี้ย อันเนี้ยเซเว่นสุขาภิบาล 5 รามอินทราอย่างเงี้ยเข้าใช่
ริมทางเซเว่นแถวบ้านสุขาภิบาลนะ ได้หมดอืม
คือแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆอ่ะพวกเกาะพะงัน
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อ่าไม่ได
จะไม่เข้าร่วมเนาะจะไม่ได้เข้าร่วม
้ โอเค โอเคจ้ะ
ซึ่งเรามีทีมโฟโมแล้วก็ทางทีมของพี่ธานีที่เป็นเซเว่นเนี่ยเข้ามาดูในเรื่องโครงการคือเปลี่ยนจากเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ
อืม ให้เป็นเรื่องง่ายๆโอ้ work มาก
คือเราก็ไม่ต้องแพ็คเองเพราะตอนนี้เราก็แพ็ค่นมผงอยู่เนาะมันก็
ใช ใช่ตอนนี้แพ็คนมผงกันเต็มเต็ม steam เต็มจำน่วนก็
ใช ใช่
มาแต่เช้าตู่กลับมืดมากอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่อ้อแล้วก็มีแม่ๆบางคนสงสัยว่าอ้าวลงทะเบียนนมผงไปแล้วจะได้ M คูปองไหมไม่ใช่นะคนละส่วนกันนะแม่ต้องแยกถ้าเป็นนมผงอ่ะจัดส่งเคอรี่เหมือนเดิม
คนละส่วน อืม
เพราะว่ามันเป็นระบบการขนส่งคือนมผงไม่เป็นอะไรแต่ส่งเคอรี่ก็ตามลำดับเป็นตามลำดับแต่ว่าคือถ้าเป็นนมกล่องแบบเนี้ยที่ต้องมาเอา
อืม อืม
M คูปองอ่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามันเป็นระบบการขนส่งเนี่ยบางคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วมันเป็นนมกล่องมันอาจจะแตกมันอาจจะบวม
อืม อืม ค่ะ อืม
มันอาจจะเสียหายได้เดี๋ยวก็ไม่ได้กินกันพอดีก็มารับเองดีกว่าง่ายที่สุด
จ้ะ ใช่แล้วก็ง่ายด้วยสะดวกด้วย
เพราะมันมีทั่วประเทศไง
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวให้เขาไปติดตามในคลิปเนาะ
โอเค
โอเค
ได้เดี๋ยวเราจะมา ทำคลิปให้ดู
โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย